อ่าแล้วผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยเหมือนรีวิวที่ดูไหม
ก็ใกล้เคียง
ใกล้เคียงใกล้เคียงยังไงไหมแบบ
ก็คล้ายๆกันกับคนที่รีวิว
อ๋อ
ชั้นตาสวยค่ะ
อ่ะ
คุณหมอก็น่ารักและใจดีค่ะ
อ่า
ทำแล้วก็ไม่ไม่ได้เจ็บอะไรเลย สามารถใช้ชีวิตปกติได้เลยค่ะ มีตาชั้นเดียวค่ะ ก็เลยอยากให้มันถ่ายรูปออกมาสวย เดี๋ยวจะไปทำตาสองชั้นละค่ะ รอติดตามนะคะ
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration.
ตอนนี้ก็หลังลงมาหลังจากทำไป สิบห้า นาทีนะคะ ก็ตึงๆนิดหนึ่ง ตาโตขึ้น คุณหมอก็กะให้ดูว่ามันจะประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปรึกษาคุณหมอว่าจะประมาณไหนดีที่ออกมาดีอะค่ะ ตอนนี้ก็ตึงๆอยู่ค่ะ พี่พยาบาลก็น่ารักค่ะ ชวนคุย คุณหมอก็น่ารักค่ะ ก็ทำตามาประมาณสองเดือนแล้วค่ะ
อ่าก่อนหน้านั้นคือมีปัญหายังไงบ้างฮะ
ก็คือมีตาชั้นเดียวค่ะ
ปกติตาชั้นเดียวแล้วเคยติดสติกเกอร์ตาสองชั้นหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ไม่ได้ติดค่ะ
ไม่ติดเลย
ใช่ ถูกใจค่ะ เอ่อ คนรอบข้างก็ชมว่าโอเคดีค่ะ
โอเคเรื่องเรื่องการแต่งหน้าครับ
ก็ ก็แต่งง่ายขึ้นค่ะ ก็แต่งหน้าเร็วขึ้นกว่าเดิม ก็กรีดตาง่ายขึ้นค่ะ เขาบอกว่าก็สวยขึ้น ดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บอกว่าหน้าหวานขึ้น อ๋อ คุณหมอก็แนะนำดีค่ะว่าให้แบบเออเอาประมาณนี้เพราะว่ามันจะได้ออกมาดูดีค่ะ ไม่ได้ request เลยค่ะ
ไม่ได้ request ให้คุณหมอเลือกให้เลย
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
ตอนทำก็คุณหมอก็มือเบาค่ะ ไม่ไม่ได้เจ็บอะไร พอทำเสร็จก็ก็ไม่ได้เจ็บ หลังทำก็ไม่ไม่ได้มีเจ็บมีปวดอะไรเลยค่ะ
ก็คือแบบ
ก็ใช้ชีวิตปกติ รอยแผลก็ก็ยังมีมีรอยอยู่บ้างค่ะ
แต่ก็ทายาทุกวันใช่ไหม
ใช่ก็ทายาทุกวันนะคะ
อ่าแล้วผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยเหมือนรีวิวที่ดูไหม
ก็ใกล้เคียง
ใกล้เคียงใกล้เคียงยังไงไหมแบบ
ก็คล้ายๆกันกับคนที่รีวิว
อ๋อ
ก็ทำแล้วก็โอเค แล้วก็มันก็จะแต่งหน้าง่ายขึ้นด้วยค่ะ ก็ร่นระยะเวลาในการแต่งหน้า แล้วก็ถ่ายรูปออกมาก็จะดูดีขึ้นนะคะ ชั้นตาสวยค่ะ
อ่ะ
คุณหมอก็น่ารักและใจดีค่ะ
อ่า
ทำแล้วก็ไม่ไม่ได้เจ็บอะไรเลย สามารถใช้ชีวิตปกติได้เลยค่ะ ใครที่สนใจก็ลองมาติดต่อสอบถามข้อมูลที่ธีรพรคลินิกได้นะคะ